สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมนะครับ Wut Nonburi ครับบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์แนววินเทจและโบราณทุกรุ่นเลยนะฮะวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะตรงกับวันพุธที่ 23 นะฮะเวลา 9 โมงกว่า เดี๋ยวผมจะเอาเจ้า Honda C95 คันนี้ไปเข้าตรวจโอนทะเบียนที่ขนส่ง นะครับจะโอนไปชื่อผมก่อนนะฮะเนื่องจากว่าที่อยากเอาไปโอนที่ขนส่งอ่างทองเนี่ยปกติแล้วผมจะไปที่จตุจักรใช่ไหมฮะวันนี้อยากไปอ่างทองบ้าง ก็เนื่องด้วยเห็นแล้ว เลขสวย 1 นะครับ แล้วก็หมวดแล้วก็เป็น 9998 นะครับก็อยากจะเก็บเลขนี้ไว้ก็เลยมีความประสงค์จะไปโอนทะเบียนที่อ่างทองแล้วพบกันที่ขนส่งอ่างทองครับเพื่อนๆครับไปครับ ไปเลยครับผม จากนนทบุรีไปที่ขนส่งอ่างทองใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมง31นาทีนะครับ1ชั่วโมง31นาทีเป๊ะๆเลยนะฮะมาถึงคนที่ขนส่งแล้วที่อ่างทองแล้วขนส่งที่ตรวจเก่าเนี่ยเป็นโรงนี้นะฮะแต่ก็ลองดู แล้วเขาปิดปรับปรุงนะครับ ย้ายไปอยู่ในเต็นท์ฝั่งขวามือตรงนั้น เดี๋ยวเราไปยื่นเอกสารแล้วก็เอารถเข้าตรวจกันครับเพื่อนๆครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะวันนี้จบตรวจผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Honda C95 เพื่อนๆครับคันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆมี C95 C92 เนี่ยลองดูเลขตัวรถของตัวเองนะครับว่าเลขโครงเลขเครื่องตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่คันนี้ที่พิเศษสุดๆเลยเลขตัวรถและเลขเครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกันครับทะเบียนแท้โอนขนส่งผ่าน 100% แบบสบายๆนะครับ ขอบคุณครับ